ไปโหลดรูปภาพมา แล้วก็กดตรงรูปภาพ แล้วก็ให้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม กับเกมนี้กันนะครับผม เราจะมาเริ่มกันใหม่เลยนะครับผม วันนี้เราจะสร้างกองทัพกันใหม่นะครับผม ผมจะตัวละครนี้ชื่อว่าโนบุนากะนะครับผม โอ้ย
วันนี้ครับเดี๋ยวก็จะมาเสร็จเลยนะครับผมจะพาทุกคนมาสร้างบ้านให้นี่ให้เสร็จ ผมบอกพี่โตไว้
เขียนชื่อก่อนนะผม
บอกว่า
โนบุนากะ
บอกพี่โตไว้สร้าง สองชั้น
โน บุ
เดี๋ยวเราจะมาจัดให้ได้สองชั้น
โนบุ โนบุ
นี่ขอ ตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน
นา ผมแบบนี้น่าจะเขียนแบบนี้นะผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เราจะมาเกิดที่เมืองสีขาวกันนะผม งั้นเริ่มแคมเปญกันเลยนะผม
นี่นะครับผม
ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าการคืนชีพแห่งซามูไรนะผม
วันนี้ผมก็จะจัดเป็นไม้สีนี้
อย่างแรกก็ไปจ้างทหารก็เกินก่อนเลยนะผม วันนี้มีให้จ้างนะผม ไปเมืองที่สองนะครับ เพราะเมืองสีขาวนี่มีทหารเก่งเยอะครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเก่งมากครับผม เพราะโล่บอกโล่เขาใหญ่ครับผม สามารถป้องกันธนูได้เยอะนะผม แต่ว่าแพงครับผม ผมจะเอาเขาสัก5ตัวก่อนนะผม เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีเงินจ้างเขาเองนั่นเองนะผม
นี่นะครับผม เดี๋ยวจะสร้างให้เสร็จก่อน
แล้วผมเสร็จแล้วผมจะไปแคสเกมกับคุณราเชนนะผม
เป็นบันได
โอเคครับ เพราะว่า งั้นเราก็จะมา recruit unit เมืองนี้ unit ที่เรา recruit เนี่ยจะเป็นพวกธนูนะผม และราคาถูกด้วยนะผม ตัวแค่5บาทเอง แล้วก็โจรเยอะด้วยครับผม อย่างตอนแรกอย่าเพิ่งประกาศศึกกับใครก่อนนะครับผม ไม่งั้นเราจะโดนลุมทิ้งนะครับผม แล้วก็ไม่เราก็จะโดนพวก ที่เราประกาศศึกด้วย อย่างเช่นถ้าเราไปตีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็จะมา ลุมเรานั่นแหละครับผม ไปต่อครับผม recruit unit ไปเรื่อยๆก่อนครับ เอาสัก30ตัวก่อนอย่างแรกครับ 30ตัวหรือ20ตัวครับผม แค่นั้นก็ประมาณนั้นน่าจะพอครับผม
ผมมาสู้ได้นะครับ ได้เยอะ มันจะได้วางของได้เยอะ
ไป Recruit unit ตอนนี้เรามี unit 21 คนครับผม
โอ้
ครับผม ครับผม
ว่าทำเป็นท่อน้ำอยู่
<laughs> ไม่รู้ต่อนะครับผม สู้ไม่ได้นะครับผม คนเยอะเกิน ไม่รู้ต่อนะครับผม เอา เราเริ่มสู้กันแล้วครับผม นี่ 8 โมง 27 นาทีแล้วนะครับผม
ได้มาเล่นกับผมได้นะ เล่นกับผมกับเมน
ทิกทรี
เอาละครับ ผมเอา
นี่เข้าสู่โหมดต่อสู้ครับผม
ตอนนี้พี่กายก็เข้ามาแล้วนะครับผม
ฐานทั้งหมด
เดี๋ยวไปรับ
หนึ่ง
เดี๋ยวไปต้อนรับเด็กใหม่
แล้วก็ได้เลยหนึ่ง หยุด
เดี๋ยวไปรับพี่
บุกโจมตีได้ ไป ไป
กายอยู่ตรงไหนอะ กาย
เรามี
อยู่ตรงหมู่บ้านที่ผมสร้างไว้เก่าอะ
14 นะผม
เนี่ยพี่กาย ผมกำลังเดินการเอง
เพราะเรามีทหารเยอะกว่าเขาสามคนนะผม
อันนี้นี่ใครสร้างหมดเลยเนี่ย
ผมสร้างหมดเลย เนี่ยพี่กายมาสร้างตรงเนี้ย ที่โล่ง
แต่ไปครับผมไม่ค่อยจะได้แค่นะผม เพราะว่า
เนี่ยตามนั้น
ติดเกมนี้ครับผม มาแล้ว ทำไม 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 โอ้ย โดนธนูยิงตาย ไม่เอา ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย ฆ่ามัน
นรกเหรอ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน เออ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ทหารเราตายไปหนึ่งตัวแล้วครับผม
โด พี่กายเข้าประตูนรกไปแล้ว
<laughs> เราตายไปสองตัวแล้วนะครับผม ส่วนมากจะเป็นพวกธนูที่จะตายนะครับผม แต่ unit ศัตรูนี่ตายรัวๆนะครับผม ตอนนี้ unit ศัตรูเหลือห้าคนแล้วนะครับผม ฝ่ายเราเหลือ 14 คนนะครับผม 5 ต่อ 14 นั่นเอง ตอนนี้เขาเหลือ2คนแล้วนะผม เหลือ1คนชนะไปครั้งแรกนะผม มาต่อกันทั้งครั้งที่2นะผมฝ่ายศัตรูเหลือ6ฝ่ายเราเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมดู บุกชาร์จเลยไป ฝ่ายเรามี22ตัวฝ่ายเขามี6ตัวนะผม ยังไงเราก็ชนะครับผม ยูนิตเราเก่งกว่า
พวกเราเป็นคนเล่นใช่ไหมบอทมันเป็นบอทใช่ไหม นี่นะครับผม
แต่คนเล่นกากกว่าทหารตัวเองหาทหารตัวเองเก่งชิบหาย ผมโดนธนูยิงนัดเดียวก็จอดเลยตอนนี้ ต้องวิ่งกับธนูครับ แล้วไปตุยหลังธนูโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงโอ้ยหาคน ตอนนี้ต้องรอตายแป๊บเดียวโดนธนูยิงทีเดียวเด้เลย ทหารเราตาย1คนแล้วนะผมไม่เอา
นี่นะครับผม
ตายไป2คนแล้วนะผม โอ้ย ลุมมาชนะแล้วไปฆ่าธนู ไปเลยชาร์จชาร์จ ชาร์จ ทหารเราตายไป3คนแล้วนะผม ชาร์จดิอย่ามาไม่ต้องกลัวมันมันเหลือ4คนเองไป ชาร์จเลยมันเหลือ2คนแล้ว
กายออกจากประตูนรกมายังอะ
ทหารเราตายไป3ตัวแล้วนะผม
ทำอะไรอยู่
ชนะ โอเคครับผม Tick for you
สร้างได้ มืดแล้วเหรอ
ผ่านไป8นาทีแล้วนะผม
มานอนบ้านผมก่อนได้ ได้
โอเคครับได้ชุดเกราะดีๆมาครับผม
ทางนั้นทางเนี้ยมีหมู่บ้านพี่ มีที่นอนพี่ นอนยัง ได้ นอนแล้ว เช้า
งั้นเราเอาชุดเกราะไปขายกันเลยนะผม
เอาละ
ได้เงินมา 1,300 นะผม ซื้อหมวกครับ
อ๋อ
เราก็ชุดหมวก
ก็พี่เอาของก่อน
อัพอีกนะครับผม ไม่มีให้อัพครับ
บอกพี่เขาอยู่ที่กลาง
มีพี่ด้วย
ฮะ
มีพี่ด้วย
ไหน
กลัว
<laughs>
ใครสร้างวะเหี้ยสร้างเก่งวะ โอ้
อืม
มีสมุดด้วย
อะไร ตัวมาเล่นกับผมดิ
พี่แก้แค่เกมนี้ก่อนนะผม
เนี่ยผมสร้างให้พี่กายดู
เราเล่นแบบว่าเป็นชีวิตจริงไม่ดีป่ะวะ
เล่นไม่มีชีวิตละ
เล่นมีชีวิตเดี๋ยวรอผมแค่เกมนี้เสร็จก่อนนะผม
เอาเล่นไม่มีชีวิตอะ
เดี๋ยวเราไปเล่นมีชีวิตกันโอเค
แป๊บนึงเราเตรียมดาบเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อน ดาบเพราะบ้านผมสร้างดาบธนูไว้เยอะแยะ ผมจะเกียจเข้าไปเอา
ไปครับไปนี้ต่อครับ
พี่เตรียมดาบไปก่อนดีกว่า
ฮะเพราะว่าคุณเชนนี่เขากำลังแคสเกมอยู่ด้วยกันนะผม
ต้องใช้ชุดเกราะด้วยนะ
มีทหาร 34คนนะผม
เออเราเป็นสไปเดอร์แมนแล้วมันต้องใช้ชุดเกราะเราโหด เราเป็น แบทแมน
ครับตอนนี้เรามาล่าโจรก่อนกันต่อเลยนะผม
ปิดแอคก่อนครับ กายพร้อมยัง นั่งรถไฟสักรอบ ไปแล้วนั่งรถไฟแล้ว
แล้วพอเราเป็นตัวเราเป็นยังไงวะ
ต้องโหลด
เป็น
mod ครับผม
นอนมอด
ของผมเป็นนี่อะไรนะ ไอ ของพ่อของนารูโตะ ทำไมเราเทียน
น่าจะ พร้อมยังพี่กาย เอาหน้ามีชีวิต เตรียมมาไว้เรียบร้อยอย่าง เอ้ยเราต้องเตรียมใครด้วย
สามก๊ก เดี๋ยวไว้โหลดนะครับ ขายโลกก่อน
เข้าตัวออก
เฮ้ยไม่ทันงั้นไปขายของต่อนะผม
ไปแล้วเอาแล้วเดี๋ยวผมออกแป๊บนึงพี่หลุดแป๊บนึงเพราะไม่มีชีวิตก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปมีชีวิต
อ้าวไอ้เหี้ยมันพอกูหลุดมึงก็หลุดอ่ะเอ้ยพอมึงหลุดกูก็หลุด
พี่เล่นเซิร์ฟผม เข้ามาดิ
งั้นวันนี้เราพอเพียงเท่านี้นะครับมันพรุ่ง แล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับผม
นัก cast เกมเมื่อเรามาเจอนัก cast เกม
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาของในบ้าน
โอ้ย